นี่ครับหลายคนถามหาก็มาแล้วครับ
มาแล้ว
พุทธวงศ์ศิวกรเตียตระกูลนะครับฉัตรมงคลทองคีรีซาโดคาเซ่สัญชัยนะครับออก
ทีนี้น่าสนใจเลยครับจะยืนกันยังไงครับเพราะที่ส่งลงมาเนี่ยพุทธวงศ์สังวิไรก็ เป็นตัวริมเส้นฝั่งซ้ายนะครับบอลของ BG ครับขึ้นมา ตำแหน่งการยืนตรงนี้วิงซ้ายก็น่าจะเป็น พุทธวงศ์สังวิไล สวนกลับของ BG พุทธวงศ์ ยังไม่รู้จะให้ใครพาบอลไปเองครับ ไปแล้วมุมเหลือน้อยให้ลูกนี้ก็ล้ำหน้าครับ
ตอนแรกเนี่ยตั้งใจจะไม่ให้ฟาราซอรี่เพราะว่าล้ำหน้าแต่ว่าพอให้จังหวะที่2ก็ยังลงมาไม่ทันนะครับฟาราซอรี่
ฟานาซารี่แล้วก็เดี๋ยวมีศิวกรด้วยอีกครับ วิงขวาเนี่ยเหมือนจะกลายเป็นเจริญศักดิ์วงกรนะครับ ฉัตรมงคล สายมาที่พุทธวงศ์ครับ พุทธวงศ์ ย้อนมาที่สารัตไทยด้วยครับ สายสุดที่พุทธวงศ์ครับ เติมไป โอเซย้อนมากฤษดา โอเซให้
ความเร็วหนี2คนโอ้โห
เร็วจริงครับแต่ยังเร็วไม่พอที่จะหนีถึง3ครับ ไปแล้วครับไม่สนใจครับ ไม่ชักช้าอยู่ใหญ่ให้แล้วก็ลึกครับทีมนี้ ปีที่ซีซั่นที่ผ่านมาก็ถือว่ามีส่วนในการ แอสซิสต์ประตูนะครับ ให้กับ BG ได้เยอะเลย ศิวกร สายของศิวกร ฝากออกขวามาที่เจริญศักดิ์ครับ เล่นสั้นๆแล้ว ให้เข้าซ้ายของศิวกร บอลมันลึกไปครับ สารัตโอ้โหแล้วจะได้ยิง ชนาทิพย์ขวามุมไม่มีไหลซ้ายมาที่พุทธวงศ์พุทธวงศ์เปิดไปเสาไกลไม่มีใครครับถูกเคลียร์ออกหลังยังได้เป็นเตะมุมครับ
ตรงกลางมีฟาราซอรี่แต่ว่าเลือกเปิดไปเสาสองครับเอ้า ใหญ่กว่าอ้าวบังไม่มิดระวังกฤษดา
ตอนหนึ่งตรงนี้กฤษดาทำได้ครับ แล้ว เตะเคลียร์ทิ้งขึ้นมา ซ้ายมา พุทธวงศ์เอาบอลลงสวยครับพุทธวงศ์เปิด early cross เข้าไป ลึกไปถึงมุมธงเลยครับ
บอลชนธงแล้วออกหลังด้วยนะครับ
สักจับเงยหน้าเปิดฉลับเก็บตกเป็นของ BG ครับพุทธวงศ์ย้อนมา อิรฟาน ฉัตรมงคล แล้วศิวกรยิงลูกนี้ติดบล็อกเก็บตกของพุทธวงศ์อีกทีครับ พุทธวงศ์ปาดกลับมา น้ำหนักทิศทางความเข้าใจครับลูกนี้ ออกข้างไปเลยครับ
ไปเปิดย้อนหลัง ทางศิวกรนะครับซ้ายยืนว่างอยู่กับพุทธวงศ์เลือกไม่เปิดจังหวะแรกนะครับ เนี่ยไหลย้อนกลับมาบอลย้อนหลังครับ
บอลของ BG ครับ พุทธวงศ์ ฉัตรมงคล ขวามา
วินนิ่งแสดงว่าไม่รับงานนะครับ
ครับ
มอไซค์ไม่ขยับนะครับ
ฮะ
วินนิ่ง อ่ะไปครับ ลาไปก่อนฮะ
แล้วคนที่ทันวินนิ่งอ่ะแปลว่าต้องเป็นแบบ
รุ่นเก่าครับ
Gen X นะ Gen Y นะวินนิ่งอ้าวแล้ว ตรงนี้เคลียร์ออกข้างไปครับ ศิวกรครับจะมาเปิดให้ศิวกรอีกทีครับ
ผ่านไป3 นาทีครับช่วงทดเวลา
ในมุมของเอาไปกระแทกใส่สรวัตรโพสมันครับ ผู้ตัดสินบอกเล่นเถอะครับ ย้อนมา แล้วอิรฟานเปิดไปเสาสองสรวัตรอ่านแล้วครับแล้วจะออกยาวไม่ได้ เรียบร้อยครับ ผู้ตัดสินเป่านกหวีดครับจบ90 นาทีครับเป็นเกม pre-season ที่ BG ปทุมเอาชนะสงขลา FC ไปได้นะครับ2-0ครับ
2 ประตูจากสัญชัยนนทศิลานะครับแล้วก็ทาง ฟอร์นาซารีนะครับเป็นลูกโหม่งนะครับ 2-0 ครับชัยชนะของทาง BG นะครับ